สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอน OnlyB อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือน สิบสองนะของ สองหกแปด นะครับผม ก็อัปเดตนี้นะครับผมก็จะเพิ่มอะไรมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับก็อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับก็อย่างแรกเลยนะก็คือกิจใหม่ตรงนี้นะครับกิจใหม่ตรงนี้ตรงกลางนะก็จะเปลี่ยนไปละไม่มีอะไรให้ เอ่อให้เล่นแล้วนะครับก็จะ เอฟ เค อย่างเดียวนะครับยาวๆเลยนะแล้วก็จะเพิ่มลุงแซมเต้นมานะครับอาจจะไม่ใช่ลุงแซมมันจะเป็นเพื่อนลุงแซม ก็จะมีสองอันนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น restock นะครับปกติเลยอันแรกก็จะเป็นพุนะครับพุสองอันเลยนะแล้วก็จะเป็นพุ พุแบบนี้นะครับก็คืออันเนี้ย มันจะเป็นอันที่ เอ่อได้จากตัวมังกรใหม่ด้วยนะเออตัวเนี้ยนะครับ Dragon Dragon Flare ใช่ไหมเออได้ตัวมังกรใหม่ด้วย ความสามารถของมันก็คือว่ามันจะเลือกเป้าหมายเป็นสัตว์นะครับพืช แบบสุ่มนะครับแล้วก็ให้ผลที่เป็นเอฟเฟกต์ด้วยนะไอตัวเนี้ยคือมันจะรีด้วยคือความสามารถของมันเนี่ยครับคือ จะ restock ร้านเอยหรือว่า จะแบบเอา buff มาใส่ผลละไม้ให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถามว่าดีไหมก็ตอบว่ากลางๆแล้วกันนะครับเออกลางๆนะไม่ได้แบบดีไม่ได้แย่นะครับแบบแต่ว่าไม่ต้องมีก็ได้ เออ แล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น จะเป็น cosmetic ทั้งสองอันเลยนะครับอันนี้จะเป็น cosmetic ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นต้นไม้ใหม่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่ใหม่นะครับไข่ใหม่ก็ตอนนี้เรียงตามนี้เลยนะครับความหา ง่ายความหายากนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill พื้นฐานให้ฟังนะครับเดี๋ยวเรามาฟังอันนี้ก่อนอ่ะอันนี้มันแค่อันเดียวนะก็คือ seed ใหม่นะครับ เมล็ดใหม่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ เมล็ดใหม่จะมีสองตัวนะเออเมล็ดใหม่จะมีสองอันนะครับก็คืออันนี้ อันนี้เนี่ยเอ่อความสามารถก็คือทุกๆห้านาทีนะครับยิงลูกบอลดอกไม้ไฟลงบน ฟาร์มของคุณนะครับแล้ว พื้นที่ที่อยู่ใกล้จุดตก จะลดระยะเวลาการเติบโตของ พืชนะครับลงหกสิบ เออหกสิบวินาทีนะก็ได้อยู่เออ ได้อยู่นะครับได้อยู่ไม่ไม่ได้แย่เออมันก็พอมีประโยชน์อยู่อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ก็จะมีความสามารถเหมือนกันนะก็คือทุกๆสิบนาทีเนี่ย มันจะ random นะครับผม เออมันจะ random เอ่อลดเวลาฟักไข่ที่อยู่ใกล้เคียงลงนะครับบอกว่าทุกๆสิบนาทีจะลดเวลาฟักไข่ที่อยู่ใกล้เคียงแบบสุ่มลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟองหนึ่งอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เออก็เป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ดูดีอยู่นะครับแต่ว่ามันสิบนาทีมันก็นานไปนิดนึง ก็ถามว่าดีไหมเนี่ยผมได้มาแล้วต้นหนึ่งนะแต่ว่าก็ มันมันเหมือนเป็นของตกแต่งมากกว่าเพราะมันไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย มันนิ่งมากเลยตรงนี้นะครับอ่ะส่วนของที่ ตัวละครนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ สักครู่นะครับ จะเรียงตั้งแต่ หายากไปหาง่ายนะครับ จะอธิบายแต่ละตัวเลยนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีสปิริตนะ อ่ะ สปิริต ตัว อ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ ผิดตัววะเนี่ย หรือว่าตัวนั้นผมขายไปแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ มันเขียนได้เหมือนกัน โทษที นี่นะครับ แล้วก็สปิริต แล้วก็หมานะครับ มาเสร็จแล้วก็ลิงชิมแปนซีนะครับ ที่ผมจะมีให้ดูก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นมังกรนะครับ มังกรก็คือตัวนี้นะ อ่ะ ตัวแรกนะครับ ที่ ความสามารถของมันเนี่ยก็คือว่า เอ่อ ถ้า skill ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ จะมีการเคลื่อนที่ไปรอบๆ และจุดพลุเฉลิมฉลองปีใหม่ เออ ถ้าความสามารถผม อ่ะ เดี๋ยวจะลองใช้หมึกสิบห้าวิให้ดูนะครับ เออ จะได้ดูด้วยกันด้วยนะว่าแบบ เออ ประมาณไหนนะครับ อ่ะ ดูใช้หมึกสิบห้าครับ ผมก็ไม่มั่นใจเรื่อง skill เท่าไหร่เหมือนกัน อาจจะสวยก็ได้ เออ เน้น เน้นสวยงาม เน้นสวยงามตัวนี้นะครับ เน้นสวยงาม อ่ะ ขอดูหน่อย เป็นยังไง ปึ๊บ ก๊อป จุดพลุ ครับ อ๋อ เนี่ยจะวิ่งไปแล้วก็จุดพลุ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ แค่นี้ แค่นี้ ก็ มันจุดยาวไหมเนี่ย หรือมันจุดตลอดเลย อ๋อ เฮ้ย จุด จุดยาวอยู่นะ จุดยาวอยู่นะ จนเบิ้ลกลับมารอบสองแล้ว โอเค ถือว่าได้อยู่ เออ สวยงาม สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงาม แล้วก็ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวจุดพลุเหมือนกันนะ เออ ความสามารถนะครับ ก็คือทุกๆสองนาทีห้าสิบห้าเนี่ย จะมีการจุดพลุ เป็นระยะเวลา สามนาทีถึงห้านาทีนะครับ เออ สุ่ม เออ สุ่ม อันนี้ผมแปลมา มันไม่รู้แปลถูกป่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู ลองดู อ่ะ ทุกๆนี่นะ สามถึงห้า ผมไม่รู้ว่าสามถึงห้านี่คือนาทีหรือเปล่า ไม่น่ามั้ง จุดเป็นนาทีเลยก็เกินไป อ่ะ ปึ๊บ หมึกนี่ประโยชน์จริงๆนะเนี่ย อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่มันให้ อ๋อ มันให้ flare ครับ ให้ flare อ๋อ ให้ flare ใช่ไหม เออ อาจจะอ่านผิดโทษทีนะ ก็คือทุกๆสองถึงห้านาทีก็คือให้ ให้ flare มา สุ่มก็คือ สามจุดหนึ่งสาม ถึง ห้าจุดหนึ่งสาม อ๋อ โอเค โอเค ไม่ได้จุดพลุ ไม่จุดพลุ เออ ให้ flare ให้ flare ก็ถือว่า ถือว่าดี อ่ะ ถือว่าได้อยู่ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นหมานะครับ หมาอันนี้ หมาเนี่ย skill จะค่อนข้าง เอ่อ เหมือน เหมือน snowman นะครับ เหมือน snowman ตัวนี้นะครับ ตัว snowman ตัวที่ เอ่อมันแจกของนะครับ snowman ตัวนี้นะครับ เหมือน snowman ตัวนี้เลยนะครับ ทุกประการเลยนะครับ ก็คือมันให้ของ cosmetic ก็คือครบเวลา ก็จะให้ของ cosmetic มาครับ แต่ว่าสุ่มนะ มีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป่ะ เออ ของที่ผมก็ได้มาแล้วนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีนี่ จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีจะเป็นพลุ อันเล็กๆอ่ะ อืม แล้วก็จะเป็นที่จุดพลุอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นี่อันนี้ อันนี้จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้ อันเล็กๆอย่างนี้ อีกอันนึงน่าจะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ มันจะเป็นพลุอันเล็กๆอ่ะ นี่นี่อันนี้นี่นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เป็นพลุมีเอฟเฟกต์ด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็โอเคแหละ เออ พอได้อยู่นะครับ ไม่แย่ขนาดนั้น อืม พอได้อยู่ พอได้ตกแต่งบ้าน ตกแต่งสวนอะไรอย่างนี้ นะครับ อ่ะ ก็จบไปนะสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วครับ มีแค่นี้ตัวนี้ ง่ายๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ตัวนี้นะครับ ชิม ตัวชิมนะครับ ตัว ตัวลิงนะครับ ลิงใหม่ ลิงตัวเนี้ย มันจะมี ถ้าครบ อ่า ทุกๆ เจ็ดนาทีสี่สิบเก้าวินะครับ ก็คือ ถ้า skill ทำงานเนี่ยจะสุ่มนะครับ เออ ไปเอาผลไม้ หนึ่งอย่างมั้ง หรือยังไงเนี่ย ขออ่านแป๊บนึง ทุกๆเจ็ดจะสุ่มหยิบพืชจากสวนของคุณหนึ่งชิ้น แล้วนำไปแปรรูปเป็นหนึ่งในสี่อย่าง แตกต่างกันไปเพื่อรับโบนัสนะครับ อันเนี้ย ตัวเนี้ยผมลองไปค้นข้อมูลมาแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็คือมันจะมีสี่แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยก็คือจะได้รับการกลายพันธุ์ใช่ไหม แบบที่สองนะครับ จะได้รับค่าประสบการณ์ สองพัน แต่แบบสุ่มนะ สุ่มให้ คือตัวที่ได้ เอ็กซ์ พี เต็มแล้วก็ยังได้อยู่นะครับ เหมือนพวกซีโร่อะไรเงี้ย แล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือได้โคมไฟนะครับ โคมไฟกิจกรรม แล้วก็ประแจนะครับ ประแจรีฮอลแหละ ทีนี้ เอ่อ มัน อัน อันสุดท้ายเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยก็คือว่ามีโอกาสเร่งเวลาฟักไข่เร็วขึ้น สองร้อย วิ แต่ว่าใดๆแล้วคือมันสุ่มทุกอย่างนะครับ ก็เลย รู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมือนทานุกินิดนึง แต่ว่าทานุกิเหมือนจะเยอะกว่า เออ แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนี้ แต่อันนี้รู้สึกว่าผมว่า น่าจะมีประโยชน์พอสมควรอยู่ แต่ว่าก็ อ่ะ ถือว่าใช้ได้แหละ เออ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ แล้วก็ตัวที่ สี่นะครับ ก็จะเป็นตัว Star Star Wolf นะครับ Star Wolf นี่เท่อยู่เหมือนกันนะ อ้อ skill คือทุกๆ สิบหก นาทีนะครับ จะใช้ พลังงานจากผลไม้จันทร์ สุ่ม ห้า ผลนะครับ ไม่สนใจพืชที่ชอบนะ ส่งเสียงหอนและเรียกดาวตก สอง จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง สี่จุดสองหนึ่ง นะครับ ให้ตกลงมาในส่วนของคุณ ซึ่งจะทำให้ผลไม้กลายเป็น อ่ะ buff นี่แหละ ไอซิลิเชียนเนี่ย เออ นะครับ ไอแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอดอกไม้เนี่ยมันไปหาจากไหนนะ เออเนี่ย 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 ตกลงมาแล้ว ครับ มันก็ตกไวโพด อ่ะ ลองใช้มันกอปดู ผมว่าน่าจะ น่าจะ มันน่าจะเป็น buff มั้ง น่าติด buff buff อะไรสักอย่างอ่ะ เราไม่แน่ใจ buff อะไร เนี่ยมันกินแหละ กิน buff อะไรไม่รู้อ่ะ อืม Moonlit เหรอ Moon Moonlit fruit เหรอ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะ เออ อันนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อย get เหมือนกัน แต่ว่ามันเรียกดาวตกมาแล้วก็พุ่งมาชนต้นไม้เรานะครับ ประมาณนี้ เออ ก็ทำ buff แล้วกัน เรียกว่าตัวทำ buff แล้วกัน อืม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยผมไม่มีให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะรูปขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับ นี่จะเป็นมังกรนะครับ มังกรอย่างนี้เลยนะครับ มังกรเนี่ย passive ก็ตามที่เขียนไว้เลยครับ ก็คือ passive อันแรกเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าก๊อปได้แล้วใช่ไหม มันจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นเป็นอย่างนี้เลย ก็คือมันจะเป็น buff นี้ นี่ buff นี้ครับ buff buff flare เนี่ยครับ buff flare เนี่ย buff flare ตรงนี้แหละนะครับ ก็คือทุกๆครั้งที่มัน skill มันทำงานเนี่ยครับ จะพ่น buff flare ไป ยี่สิบถึงยี่สิบหก นะครับ อ่า ไปเรื่อยๆ แล้วพอ อ่า พอมันติด พอผลไม้ที่เราติด buff flare เนี่ยครับ มันก็จะไปใช้เป็น combo กับ skill สอง skill สองของมังกรเนี่ยก็คือว่ามันจะกินผลไม้ให้ติด buff flare เนี่ย เออ buff ไอตัวสีเนี่ย ไอตัวสีเนี่ย เออ นะครับ กินหนึ่งร้อยผลนะครับ กินหนึ่งร้อยผล แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับตัวนี้ก็คือ Dragon อะไรนะ Dragon Flare นะครับ Dragon Flare ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะจ๊ะ นี่ ตัวนี้เลย ตัวนี้ได้ Dragon Flare มานะครับ เนี่ย Dragon Flare ผมไม่แน่ใจ นี่ Dragon Flare Dragon Flare พอใช้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ อ่ะ มันจะวิ่งไปที่สวน เนี่ย <laughs> แค่นี้เลย เออ เนี่ยก็ทำให้เราได้ buff นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ เออ มีแค่นี้จริงๆนะ อันนี้คือมีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็ดีมั้ง อืม ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับ อ่ะ โอเค ก็จะมีเท่านี้นะครับ ส่วน เอ่อ cosmetic นะครับ ที่ผมบอกสองอันนะ ผมลืมพูดไปนะครับ ก็คือสองอัน อันแรกเนี่ย ปาร์ตี้นะครับ คืออันนี้ แค่นี้เลย มันเขียนว่าปาร์ตี้ แค่นี้เลย โง่ๆเลยนะครับ อันหนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นดิสโก้นะครับดิสโก้ อันนี้ อันนี้บอกว่าทำดีอยู่นะครับ เพราะว่าสวย เออ เนี่ย อันนี้อาจจะไปติดตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ย มันจะสวย มันจะมีเอฟเฟกต์วิบวับวิบวับนะครับ ยิ่งตอนคืน อันนี้คือตอนกลางวันเนี่ยมันจะมีความแบบ เออ ไม่ค่อยอะไรนะครับ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยน่าจะสวย เพราะว่าเนี่ยพอไปอยู่ตรงตรงเนี้ยมันจะมีแสงเห็นปะ แสงมันจะมาไหม สังเกตตรงพื้นนะ ปุ๊บพอออกมาปุ๊บแสงมาครับ แสดงว่ามันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่าง แต่ว่า เออสวยดีนะครับสวยดีสวยดี ถือว่าโอเคเลยแหละไอสำหรับติโก้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญอะไรแหละนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัวพวกตัวลุงเนี่ยก็จะมี ดีกว่านิดหน่อยแต่ตัวลุงเนี่ยผมก็พอรู้ความสามารถนะ ความสามารถเนี่ยจริงๆอ่ะเหมือนตัวธรรมดาเกือบทุกอย่างเลยยกเว้นก็คือ cooldown cooldown skill สองอะครับ ที่มันไปกินผล flare เนี่ยผลติด buff flare ก็เปลี่ยนจากหนึ่งร้อยผลเป็นแปดสิบผลนะครับ แล้วก็เวลา cooldown น้อยลง แต่ว่า skill สองของมังกรเนี่ยไม่สามารถที่จะลด cooldown ได้นะครับ ไม่สามารถก๊อปได้ ไม่สามารถลด cooldown ได้นะครับ ก็คือต้องรอ ตัวธรรมดาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นาทีนี่แหละ แต่ว่าตัวไข่ลุงเนี่ยอยู่ที่มันหกนาทีนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งแหละ ก็ถามว่าดีไหมก็ patch นี้ก็มองข้ามไปเลยครับผม เหมือนเจนเดลหรือว่าทีมงานเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้เราพักนะครับ พักจากการเล่น Grow a Garden ไปเล่นเกมอื่นก่อน เออเพราะเกมอื่นแจกกันหนักมากนะ แต่เกมนี้คือแบบว่าปล่อยชิวๆเบอร์เบอร์นะครับ ก็ ถ้าให้ผมอยากให้คะแนน ละกัน ก็รู้สึกว่าอยากให้คะแนนแค่ จากเต็มสิบเนี่ย เอาไปเลย สามคะแนนนะครับ สามคะแนนที่ให้เนี่ยก็คือว่ามี สองคะแนนเนี่ยก็คือต้นไม้มันมันโอเคอยู่ใช่ไหม ตัวบางตัวมันก็โอเค แล้วก็อีกหนึ่งคะแนนก็คือได้อันนี้เลยติโก้ติโก้ตัวนี้เลยนะครับ ได้เลย คะแนนที่ได้ไปคือได้อันนี้เลย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ